สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อพี่น้องนี่มาพบเพาะกับสองบ๊อบบี้สายลุยคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ๊อบบี้สิมาแปลงคู่สาเนาะพี่น้องหลังจากที่ฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่มื้อนี้กะ เฮาสิไปแปลงคู่สาเฮามากับน้าสาวกับแม่บ๊อบบี้แต่ว่าแม่แม่ทับพูยังบ่ได้มา อีแม่เราไปหาเฮ็ดกับครูจอยปีใหม่บ๊อบบี้ก็ได้ออกมาหน้ามาสวนบ้านสวนกับน้าสาวกับอีแม่เนาะแม่บ๊อบบี้เอง กับ อันนั้น อะไรนะ ไอ้น้อย ไอ้น้อยเนาะพี่น้องบางคนบาง เอฟ ซี เพิ่นก็สิรู้ว่าน้อยคือไผนั่นคืออ้ายสาวพระเนาะพี่น้องอ้ายสาวพระสาวฝน มื้อนี้เฮาสิไปขุดคูสาให้มันได้เนาะพี่น้องย้านคูสามันขาด เพราะว่าฝนตกแห้งเมื่อคืนนี้เนาะ เฮาย้านคูสามันขาดเฮาก็สิไปขุด ไปอะนะไปอิหยัง ไปขุดห้องให้น้ำได้พี่น้องเพราะว่าฝนตกแห้งแห้งเมื่อคืนนี้มื้อนี้มันก็สิตกอีกได้อพี่น้องบ๊อบบี้ว่าสิไปหาเห็ดผู้ผู้ผู้อันนั้นทางดังบ๊อบบี้ก็คือผู้ บรรยากาศดีดีมื้อนี้บ่แดดพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาสิแปลงคู่สาคู่หยัง อันนี้พี่น้อง เดี๋ยวบ๊อบบี้สิมาอัปเดตตอนฝนตกแห้งเนาะในรอบหลายเทื่อฝนรอบนี้แห้งที่สุด เดสาน้องสา เฮาสิขุดแจนั่นเด้พี่น้อง คู่สาเบื้องสูงผันแห้งสูงนะพี่น้องเอ้ย สานี่ได้ได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้อง นี่ ทางทางนี้ผัดน้ำเต็มเลยทางนะทางนี้บ่มีมีนะมันก็เหนื่อยลงแน่เลยมึงเนี่ยพี่น้อง จังหวะแต่ว่า ดินเบื้องนี่หั้นนะเขาเจ้า เขาเจ้าแบบว่า เขากองเป็นจังสีมันต่ำกว่าสาหั้นนะ มันยังรุบกว่าสาอยู่ มันก็เลยน้ำค้างเวลาน่ะฝนตกมันไหลลงมาแต่พอ เบื้องนั้นมันสูงเนี่ยทางนี้พอต่ำ นี่ มันสิเฮ็ดให้คู่สาอยู่อดเนาะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งกันเด้อ น้ำในสาก็บ่ทันใส่ น้ำในน้ำในสาก็ได้อยู่ แต่ว่าเบื้องนั้นมันสูงเกินไป ก็ได้บ่ นี่น้ำมันขังอยู่นี่ ตามนี่ มันสิเฮ็ดให้คู่สาเราอยู่อด คู่สาเรามันยังดมอยู่ อันนี้น้ำอิหยังซะหะ น้ำอิหยังซะบัวบัวอยู่หะ อู้น้ำมันซึมลง อันนี้ จังหน่อยแบบมันตกแห้งอีหลีอะเลาะนี่ยามฝนนี่มันสิคู่สาขาด เออมันซึมเนาะ นี่ ป้า ผู้น้ำค้างหอดผู้ เพราะว่ามันต่ำแถวนี้มันตกมามันค้างนี่ก่อน เสียดให้กูสาขาดติบาดนี่ ยากอีกเนาะ เสียท่อดอยใส่มันบ่ไหล
มายังจ้ะ
ท่อ
นะ
โอ้ย ท่ออันนั้นเด้ท่อปูนท่อปูนแบบเอาใส่ดงหน้าปลาแหม่งหั่นเด้
ต้นหนา
เขาจะก็เฮ็ดเป็นห้องเอาก็ได้มันเต็มมันก็บ่ขาด ใหญ่ส่ำนี้บ่โคตร นี่ น้ำมันอัน น้ำมันอิหยังวะเขาเอิ้นน้ำมันซึม เพราะว่าดินบ่เจ็บ
น้ำมันไหลไปทางนั้นมันแตกสูดบ่ได้
ว่าเต็งจกนะหั่น เอาออกได้เลยดุน นี่ สิเพราะว่าเฮ็ดเป็นห้องก่อนเนาะไอ้ดุนอัน
โอ้มันหัววะฮะ
เอออันนี้มันซึมลงนี่นี่
เอออันนี้มันสิอยู่วัดก่อนนี่
<laughs> มันสิ
ตลกอันนี้ภาษากุดาน
<laughs> เฮ็ดซาบ่งามแต่แฮงได้มาขุดอีกอยู่เนาะ
อยู่ดีนะเป็นบ่นะ
คันบ่
มีท่อระบายน้ำ
บ่ท่อก็ให้มันอันนี้นะ ให้มันเอียง
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาตีสานี่
โอ้ยข่อย
พยานได้ดงอันตากล้องได้โต๊ะน้ำคุณนี่อยู่ดอก
เอา
มาจากไหนพวกจ้ะ โยนขี้ดินใส่เด้อ
ลืมเอาขากอกมาโอ้ย
ก่อน แม่นี้บ่ทันนะ
<laughs> ลืมเอาขากอกมาขอโทษขอโทษ
เขาเลย เขาเลยจองมันลงก่อนนะ
ใส่แฮงงานแหน่มื้อนี้มื้อวานนี่บ่ได้มา
เดี๋ยวจังกะว่าเนาะว่าเขาก็มีงานคือ
<laughs> เอาเลิกๆโดดเพราะว่าเบื้องนี่มันต่ำ เฮาเบื้องน่ะแฮงสิเลิก
โอ้ยแห้งไปอีก แห้งข่อยไปใช้เบิดเนาะ ทำงานก่อสร้างไว้บ่ได้เนาะ กินทอดไข่
<laughs> กินแต่ทอดไข่มื้อวานนี่ก็ทอดไข่ใส่ผักบุ้งมื้อนี้
น้อยก็บอกว่าเขาไว้ได้อเอ้ยเอ้ย
<laughs>
แห้งกินทอดไข่มันเป็นแนวนี้แหละ คงมันบ่เจ็บมันก็คั่วลงคั่วลงก็ลุ่ม
มันถ้าดินดินโดดบ่ได้เหยียบเนาะ
เอาดินขึ้นซื่อๆขึ้นใส่ใส่ ขึ้นไว้อยู่ซื่อๆกูก็ตัวอยู่
น้ำมาน้อยเจ้าลงร้อยไหมฮะ พอดีอาบน้ำด้วยบ่มันสิเลิกบ่
จักหน่อย
<laughs>
ไปอาบน้ำเนาะน้ำขาวมันดีขึ้นยังนี่
เออว่าดีขาวเปลี่ยนสีผิวเลย น้ำราคาแพงตั้งเป็นแสนหมดได้นี่จะบ่จักบ่ น้ำก็ขุดไว้ แก้วกาวก็สิลงมานี่ได้หั่นนี่ดิ อันดิสองสามอันฮะ แก้วฮะ ขุดห้องใหญ่
เอออันนี้มันเถิมไรเด้อเนาะ
เบื้องนี้เราต้องขุดต่ำๆเนาะ
อืม
โดย
<laughs> โอ้
โดยมันไม่ไหนจะก็ได้โดยเอื้อยมาสิ
เจ้าเจ้าเจ้า บ่ใส่ดวงบ่ได้หรอกว่าใส่บุ
อืมมันเดึกแล้วเนาะ
โอ้ยเสียมพี่เอ้ย
วันถูกด้วยนะดวงใหญ่
มึงเสียมนี่มาคุณยังได้มึงแน่นี่
อืม
สองนิ้วหนึง
พูดนะ
แล้วก็เบื้องนะเด้เบื้องหมากหมากเสียมบ่อยู่หั่นน่ะมันสิโอดนะหั่นก็ขุดไปหยังเพราะว่าน้ำไหลมาแต่ทางค่ะมันบ่ได้ลงไปซื้อพุ่นเด้อมันดงนี่เนาะ
เออแม่น ทางนั้นมันแห้งไรเลยแท้ทางทาง
เออเพราะว่ามันได้ได้ลงมาใส่หั่น
มันมาแต่นี้
เดี๋ยวสิไปขุดก่อนพี่น้องเอ้ย
มันมาแต่เทิงกู
ซอยกันเผาแล้ว เอาเอาตามจะว่างามเด้อ มาให้เปลี่ยนบ่ เดี๋ยวโดน
เดี๋ยว หน่อย
มาให้เปลี่ยนบ่
ฮันเดโจกค่ะ
ใช่
ฮันเด
ลงมาเดี๋ยว
เอ้ย
มาอันนี้มันก็เสียขาวไปขึ้น จะแม่นเนาะ บาทหนึ่งสองบาทก็ว่าแต่ขุดไปหน่อย
ก็ได้ว่าสุดเนาะ
ขุดต้องต้องขุดเกือบเพียงหัวเข่าพุ่นไหนเนาะหน่อยเนาะข้างนี้เนาะ นี่มันก็ไกลหัวเข่าเลย มันบ่ได้ตามเฮาอันนั้นซับนี่
เดี๋ยวสิไปคุดเดี๋ยวสิไปสั่ง
ลูกตัวไหนอยู่ใน
ปล่อยให้มันลงเองที่มันโดดไปเบิด
เดี๋ยวรุ่นว่าสิชวนเขามาขุดตั้งแต่พุ่นเนาะเอ้ยด้วย
เออกูเห็นตั้งแต่พูด
พอแล้วบ่บ่
พอแล้ว
เหยียบมัน
บ่มีรถเหยียบเนาะ มีแต่เออ
มันเหยียบมันเหยียบมันก็เสียเบิ่งกว่านี้
ดีแต่มันบ่มีก้อนหินซื่อๆคันดอกก้อนหินหามันสิบ่ได้ซื่อซ้ำ ห้องนี่มันสิโคตร
ขุดดินดินถมใบซื่อมันก็ได้ ขุดง่าย
ขุดเอาก็ได้เขาว่าแล้วก็มาใส่ท่อใส่หยัง เด้ได้ละ ได้แห้งแล้วเด้นี่ ฮะ เอาออกเลิกๆหน่อยนึงบ่ เด้ ลูกด้านจ้ะ
นะ
ฟู อู้
เออเออ
ลูกหลานจะไปหาเห็ดได้แท้กันเด้
ใช่ป่ะ
อืม ร้านเคยอีเมไปหาเห็ดก่อนเนาะ
ได้ง่ายได้จังหน่อยเพิ่นเขาข้าวอีกนะ อันนี้อันนี้ประจำน้องอันนี้น้องคอยว่ามันตายตัวอยู่เด้อ
<laughs> ตัวอยู่เลย เขาจมมาว่ายามไหนมายามนะ
เออมันว่าน้องเพิ่งมานะแบบว่าตายมันของตายแบบว่า
เด้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
คนพิเศษเนาะ
อืม
อืม
มาแต่เช้าผุดเอื้อยก็ไปหา
อ่าขุดเลิกๆไว้เอา สู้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 ได้เลย
อืม ถ้ามันได้จังซี่มันใครกลัวมัน
โอ้
ทะลุทั้งรุมทั้งรุมของผู้ดีเราไปเบิด
อืมนะคู่กับสิบ่ยากเนาะ
ดูเดียวพ่อดีได้แบบ
อืม อืม เออ
เพราะว่าดินมันบ่แน่น
เออ
อืม
แม่มันเหลือแต่
เสาะดงก็ย่างมันตัวนะ นี่แต่เอาทางนั้นหันทางห้องเลิกๆบ่อนหันก็เพียงหัวเข่า กินข้าวกับทอดไข่มีแห้งอยู่บ่จังนั้นก็ว่าไปสวนดินอีก <laughs>
เดี๋ยวไปพุดกัน
มาไปไปคุดตัวไหนอีกพ่อแล้วบ่ซ้ำนี่ โอ้ไรอ่ะ ตัวนี้ อันนั้นแล้วแหละพี่น้องขุดประมาณ คันบ่ปีลงไปกับประมาณเพียงแอวพุ่นแหละ นะ โอ้ ขุดแล้วล่ะ ขุดสองหูนี่ก็ อืม เดี๋ยวแต่เอาท่อใส่ น้ำในสาก็เพิ่มขึ้นหลังจากที่เอาตัวนะบรรยากาศ นี่มันประมาณสิบโมงนะพี่น้องสิบโมงเช้า มึงประมาณเก้าโมงนี่ป๊าดงามเป็นงาม ผู้ หาเห็ดหาหอนสำบายพี่น้องเอ้ยจ้ะ ไฟฟ้าบ่ปิดฟ้ามาเบิ่ง เฮ็ดหยังท้องเด้อ ไอ้รุ่นจะมาเอาอันนั้นมาเลยเด้อ สินนี่บ่เอาบ่ สุก อันนั้น นี่นะมันโบกแต่มีปลาบ่จากภูเขามันก็เริ่มคอยนะ บ่อนี่ ปกติมันสิแห้ง ภูเขา นี่ เดินคอยแล้วน้ำในสาก็บักได้ได้นึงเนาะ เริ่มมีได้กว่าเก่านะ รับอันนั้นไม่เอ้ยนี่นะ เดี๋ยวพี่น้องมันก็มีซ้ำนี่แหละ แม่ก็อยู่พุ่น น้อยก็อยู่พุ่น อยู่เจนะน้าสาวก็อยู่ ซานี่มันเป็นจังไง ไปยังบ่จัก พวกตัวมันซึมกันนะอู้ เอาอันนั้นดัวซับตีนตัวเอง โอ้ นี่ เพียงได้หาภูเขา เพียงเอววะฮะ ปาดที่โต อืม น้องภูเขาไปลงไปเพียงเอว ตอนนั้นเพิ่นคนสูง สิบ่ให้อันนั้นมันขาดบ่มันแตกเติบบ่ ทางนั้นก็สิขุดซะบ่ จะมาถือโจกไปให้มันหนัก แล้วสำเร็จเรียบร้อยพี่น้องมันจะถาโทใส่พวกนี้ติแทน เขาถมดินเขาก็ บ่อยากถมผู้แต่มีดว่าจะเอาขึ้นไปพุ่นเบิด ขึ้นไปผู้เบิด เข้ากัน จะถึงเนื้อบ่สี่หาพันโดดเข้าไปถึงประมาณถึง สามพันบ่ ว่าสิไปหาเฮ็ดอีกได้อนี่พี่น้อง จักสิได้ไปได้อบ่ ทางนั้นก็ทางขึ้นไปเฮือนน้าสาว โอ้ยรถทองเด้อ สิเอาเฮ็ดหยัง โอ้ เบื้องหน้าก็บ่บีทางกับ น้าสาว แล้วก็ปีใหม่หลายคนอีแม่ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งเด้อ ซะ ทางเอง นี่ ปะกวงๆซ้ำอิดว่า โอ้น้ำนี่นี่ผัดไส้กว่าน้องสาว ในทางเองมีแต่แมงบงเลยนี่พี่น้องนั่น ดินหอดถวยพุ่นเนาะ ดินจะคลองหอดถวยพุ่นพี่น้อง มันสิเป็นหวยเป็นห้อง พูนหอดพุ่น ผู้นะสัตว์เคยงาม ไกลๆนึงมันเป็นผา ทานะสาวมากก่อนพี่น้องเอ้ย เด็กแกะเขามาเขาหลักมาถิ่มอยู่ป่าพุ่นนะ อยู่เบื้องดังแห้งได้พุ่น โพดอีเด้ ตอนนี้บ๊อบบี้ก็ได้มาแต่นอกค่ำมืดเด้อพี่น้อง บ๊อบบี้ถ่าย เอฟ ซี เบิ่งหน่อยหนึ่งนึงดอกพี่น้อง ตั้งจากที่บ๊อบบี้ไปอันนั้น ขุดห้องซอยกันกับน้าสาวกับแม่กับไอ้น้อยเนาะพี่น้อง เฮาก็ มาคนดินเขาเฮือนน้าสาวต่อมันก็เริ่มเมื่อยบ๊อบบี้ก็เริ่มบ่ได้ถ่ายคลิปนะพี่น้อง บ้านสวนน้าสาวนู่น บ๊อบบี้กำลังปิ้งนางสิกินแดงเพราะว่า กินกับแกงหน่อไม้ แซ่กะบ๊อบบี้สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี หลายๆเด้อที่ เบิ่งและก็ให้กำลังใจบ๊อบบี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย